เหนื่อยหน่ายไหมพี่น้อง พี่น้องครับ มาตรฐานของผู้ให้รางวัล มาตรฐานของผู้รับรางวัล สังคมเป็นผู้ตัดสินครับ ผู้ให้รางวัลไม่เคยสอบถามประชาชน ไม่เคยรู้เลยว่าประชาชนคิดยังไงครับ ล่าสุดครับพ่อแม่พี่น้องครับ รางวัลคุณธรรมครับ รางวัลคุณธรรมนะครับ มีหน่วยงานองค์กรนะครับ มอบให้กับองค์กรอิสระที่ชื่อว่ากกต.ครับ ได้รางวัลคุณธรรม ยอดเยี่ยมประจำปี 2568 ครับ โอเคครับ รางวัลคุณธรรม เพราะคุณน่ะทำรางวัลขึ้นมา พวกคุณเป็นผู้กำหนดรางวัล พวกคุณน่ะทำรางวัลขึ้นมา จึงชื่อว่ารางวัลคุณธรรม แต่ก่อนประกาศผลรางวัลคุณควรทำโพลสำรวจประชาชนบ้างไหมว่า เขาไว้วางใจกกต.ไหม เขาเชื่อมั่นในการทำงานของกกต.ไหม เขาด่ากกต.กันทั้งบ้านทั้งเมือง ผู้ที่ให้รางวัลคุณธรรมอ่ะ คุณเคยแหกตาดูบ้างไหม ย้ำแหกตาดูเคยดูบ้างไหม เพราะฉะนั้นไม่ผิดครับรางวัลคุณธรรม เพราะคุณทำเอง รางวัลนี้คุณทำกันขึ้นมาเอง ประชาชนไม่ได้ทำ มึงลองให้ประชาชนทำสิ กกต.ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดไปรับรางวัลนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นความเสื่อมคือ ไอ้ผู้ให้รางวัลก็เสื่อม ไอ้ผู้รับรางวัลก็เสื่อม เพราะมันสวนกระแสจากความรู้สึกของประชาชน พี่น้องคิดอย่างไรครับ